มีตัวไหม อู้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  ปัดโถ เป็นไง โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวนี้พาพี่น้องมาเก็บตุ้มปลาไหลครับ เดี๋ยวมาดูหลังแรกครับนี่ เหยื่อหอยเชอรี่หมดครับ ตอนใส่ไม่ได้ถ่ายดูครับเพราะว่า ไปย้ายมาจาก บนบนเก่าครับจากคลิปที่แล้วครับ มันไม่มีตัวครับ ไปย้ายมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดู ใส่ไว้ริมคลองเหมือนเดิมครับ มีตัวไหม อู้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  ปัดโถ บักใหญ่มาแล้วครับบักใหญ่ครับดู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  อ้าว ใหญ่มานี่ได้การเลยครับนี่ดูครับดูดู อุ้ย มันแรงดีครับ เปิดใส่ในให้ดูไม่ได้หรอกครับ คือจะกระพุ้งงอกเท่ๆเลยนี่ ดูดูดูครับปาด เหลืองอลามเลย ต้องอย่างงี้ไหม หลังแรกก็หมานแล้วครับ ว้ายจะไปลุ้นหลังที่สองครับ เนี่ยมาลุ้นต่อหลังที่สองครับ หลังที่สองใส่ไว้ค้าง ป่าพักตกชวา เป็นไง โอ้ อ่า ใหญ่หมานมาได้การอยู่พี่น้อง คือคือ เหยื่อหอยเชอรี่ จักเต็ม สองเต็มครับ หลังที่สองสองเต็ม อ่า คืออยู่ครับคืออยู่ เอ๊ะเหยื่อก็เหลือนี่ทำไงดี ใส่ไปคืนซะละวะ ครับ ของใส่ก็ไม่ได้มา เหยื่อก็เหลือหลายนะครับนี่ ไปรับรุ่นหลังที่สามครับ หลังที่สามครับ หลังที่สามนี่ใส่ไป เชิงจะลึกหน่อยแล้วครับนี่ ยามมันเหลือสองหลังหมานมันเหลือสองหลังครับหลังนี้ว่าไง หลังที่สาม โอ้ หลังที่สาม แปะซีด <laughs> ของไซตรงนี้มันจะลึกโพด นะครับไม่มีปลาไหลขึ้นมาเลย หรือมันจะเป็นก้างงาเนาะนี่ สีงามันแป๊ดผลหรือเปล่านี่ยังไง ไปจะใส่ไปคืนครับ ใส่ไปตรงนี้แหละ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สี่ครับ ครับพี่น้องผม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับหลังที่สี่ หลังที่สี่อ่ะมันเอียงๆอย่างนี้เหรอ ตุ่มลมหรือเปล่าหลังที่สี่บางไง โอ้ มีครับมี หลังที่สี่ ครับ แต้มก็งามๆอยู่ครับ เข้ามาหนึ่งแต้ม อ่าคือครับ นี่ หลังที่สี่ครับ หลังเมื่อกี้นี่หลังที่สามนี่ไม่เข้าครับหลังที่สี่เข้า ถ้าใครเคยติดตามผมคลิปเก่าๆผมจะจำหมายนี้ได้ครับนี่ หมายป่าพระกระเฉดน้ำครับอันนู้นเป็นห้วยครับ มันเป็นโยกออกมานี่ครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายครับ หลังที่ห้า จะมีแต่มีตัวไหม อึ๊บ หลังสุดท้ายแล้วมีแต้มไหม โอ้ ไม่มีครับ สงสัยจิมดปลาไหลครับตรงนี้ เพราะเขาไปหลายตัวแล้วนะตรงนี้ เป็นหย่อมหยานิดเดียวครับนี่ แค่นี้ เอาเดี๋ยวใส่ไว้คืนก่อนครับ เดี๋ยวยังไงค่อยมาใหญ่เปลี่ยนบนใหม่ครับ จริงๆก็จะกะว่าจะมากู้มาเก็บเลยครับที่เหยื่อมันเหลือครับ เสียดาย ไปครับแล้วใส่ไว้คืนครับ ครับผม สรุปผลงานครับ ตุ่มห้าหลังครับกับเหยื่อหอยเชอรี่ ไม่ได้เอาถุงเขียวมาครับ ที่แรกก็ว่าจะมาเก็บมากู้ไปเลยครับก็เลยไม่เอาถุงเขียวมา ที่นี่เหยื่อมันเหลือครับ ก็เลย เสียดายเหยื่อครับหอยเชอรี่มันหายากครับ ใส่ไว้คืนครับ กู้มาหลังหนึ่งครับใส่ไว้คืนสี่หลังแล้วจะหาเหยื่อมาเปลี่ยนนี้ครับ อ่าใส่ตามห้วยตามหนองนี่ มีตัวเขานี่ก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆก็อยู่ครับ ใส่ตามห้วยนี่ แล้วก็น้ำขึ้นบ้างน้ำลงบ้างครับ น้ำนัวก็เตอะเลยน้ำขุ่น ก็ยังดีครับ ที่มีแต่มีตัว ใส่งามๆเลยครับวันนี้ กับตุ่มห้าหลังครับ ครับ ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มมันดอนนครกุดโบสถ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ดีมาก เดี๋ยวปลาไหลเนี่ยผมจะไปเทให้ดูกับบ้านครับ มามีกี่แต้มครับ ไปกลับบ้านครับ นี่ครับ สรุปผลงานครับ ตุ่มหาหลังครับปลาไหลสี่แต้ม เจอใส่บิ๊กมาตัวหนึ่งครับ จักหลงมายังไงนี่ใส่นี่ดูครับ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม